ใครจะชนะโลมาเชนโกได้นอกจากโลเปสโลมาเชนโกคือไอดอลของใครหลายคนทั่วโลกด้วยสไตล์ที่มีความคล้ายกับมวยสากลสมัครเล่นแต่สามารถปรับใช้ได้ดีในวงการมวยโลกถ้าเป็นสไตล์ไม่แลกตรงๆ ต่อยไปสเต็บเท้าไปต่อยไปเดินวนไปไม่ยืนแข็งทื่อและนึกภาพไม่ออกว่าอย่างโลมาเชนโกจะแพ้ใครได้แต่มันมีคนอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือโลเปสเขาทำยังไงในการหยุดโลมาเชนโกถึงเวลาที่จะได้ดูคู่หยุดโลกนี่ต่อยไปสเต็บไปครับน้อสีเขียวคือโลมาเชนโกควรอีกคนหนึ่งโลเปสเนี่ จะสู้ยังไงจะไล่ยังไงให้จนเพราะว่าเนี่ยปล่อยไปแลดูสเต็ปนี้เห็นไหมยับดูการตั้งการและการถอยของเขาไม่ธรรมดาอุยลูปเปสหลังตัวไหมบนแล้วรู้แล้วไม่ใช่เรืองงายที่จะตามลงมาน เขสเต็ปนะครับออกมัดต้องยับย่างที่ลำตัวสองมัด <c oughs> โอ้โหฮุกแล้วออกขวาทันทีซ้ายไปโลมาโอ้โหคือตั้งใจจะเข้าไปแล้วก็ยับนริยะประชิดนะครับโลมาโอ้โยมัดครอสสวยงามฝักโอ้โหโลเปโดนล,ละมัดโคตรเร็วเลยโลเปจะไหวไหมเนี่ยโอ้ฮุกแล้วก็ ปไปสามมัดสวนโลมาเชนโกเดินขยี้เหมือนกันนะโลมาเชนโกปกติแล้วเขาไม่ค่อยจัดจะเกิดโลมาเชนโกปล่อยหมัดผมจะบอกว่าไอ้ยะส่วนที่เกิดว่าโลเปสเป็นฝ่ายออกหมัดผมจะบอกว่า ลังกาโดนครับเอ้ยาะอ้ยาอืมลังกาแล้วดูภาพชากอ้ยาะโอ้ยโลมาหนิเอ้ยาะอ้ยาคือฝั่งของอืมเอ้ยาลังกาลังลังลังกาอืมเอ้ยาลังกาโอ้ลังกาสุดยอดโอ้ยหมัดเร็วมากนะคือ จะโยกหัวหลบเนี่ยไม่ง่ายนะคู่นี้เนี่ยเดี่ยวโอ้โหคือโลมาเนี่ยเขาไม่ได้อัดลำตัวอะไรมากมายนะกะเล่นได้อย่างเดียวเลยเนี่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 ยไอยาไอยาไอยาไอนี่ลังกาลังกาโอ้ยไอยาแม่โลเปสเหนื่อยแน่นอนดูดิวนรอบตัวต่อยต่อยแล้ววนต่อยต่อยแล้ววนโอ้โหโดนหลายหมัดเลยโดนอีกโดนอีก โลเปสลังกามั่งด <girl. S 1> oh, <ooh. S 2> ิอโลเปสโลเปสโอ้อ้ะอ้ะโอ้ลังกาลังกาโลเปสก็โอ้โหจะหยุดโลมายังไงเนี่ยดูหมัดโคตรเร็วเลยต้องโอ้ยยังไงเนี่ยโอมาเป็นชุดโดนอี้ละรับตัวคืนไปโลเปสโอ้โดนละโอ้ยัดขวาหนักๆรัตัวโอ้แล้ววน ขวาไปโลเบิจับนำไปนี่ไงท่าถนัดของเขาหลักอัปเปอร์โอ้แต่โลมาได้รัวหมัดแบบเร็วมากจริงนะครับโอ้ยเต็มเต็มลำตัวต้องบอกว่าลังกาเลยเมื่อกี้อ้อไอ้ยัลังกาไอ้ยัไอ้ยัลังกาโอ้ เนี่ยมันจริงไหวจิงพริบกันแล้วแต่ละมัดโคตรหนักระดับโลกนี่สายอู้ลังกะาอู้พยักหน้าบอกเข้าเลย <take> ลาพูชนะโลเบคู่นี้ก็ไม่แน่นะว่าถ้าเกิดเจอกันใหม่ผลจะออกเป็นยังไงแต่ว่าไฟนี้ต้องยกให้โลเปสไปก่อนและนี่คือคนเก่งคนเต็ม